สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่า วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบ กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ของวันที่ สิบ เนาะ ผลที่ออก หก ตัวก็คือ เจ็ดห้าแปดแปดเก้าห้า นะคะ น้องหวึงให้เด่นไปที่ เจ็ด เก้า แล้วก็ ศูนย์ นะคะ เจ็ด มานะคะ วิ่งรูดที่ ศูนย์ มาเนาะ เจ็ดห้า เจ็ดห้า เข้าตรงๆนะคะ ล่างของ หก ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน เก้า เก้า ก็มาเนาะ เก้า มาบนนะคะ บนออก อ่า แปดเก้าห้า นะคะ มานะคะ ตัวเด่นนะคะ อ่า สำหรับ อ่า ชุดสี่ตัวน้องหวึงก็หลุดไปเนาะ แปดแปด นะคะ ล่างของ ล่างของ อ่า สี่ตัว ล่างของ ห้า ตัวก็คือ ห้าแปด นะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็หลุดไปเช่นกันนะคะ มาเฉพาะ เจ็ดห้า เนาะ ล่างของ หก ตัวนะคะ แล้วก็เข้าตัวเด่นนะคะ อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ สิบสาม นะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องบึงเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่า ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ น้องหวึงมีสามสูตรนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียว ชุดสองตัวบนล่าง แล้วก็ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ แต่ละท่านชอบต่างสูตรกันนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่า สำหรับตัวเด่นของวันนี้เนาะ อ่า ตัวเด่นก็จะมี สองนะคะ ศูนย์ แล้วก็เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าน้องหวึงจะวิ่งรูดที่สองนะคะ ถ้าใครชอบศูนย์กับเจ็ดนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่า สำหรับสองเนาะ ก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่นะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้าเนาะ อ่า ถ้าชอบก็ตามนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบเนาะ ว่าจะตรงกันกับพี่พี เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ สำหรับสองที่ชอบนะคะก็คือสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้านะคะ อ่า แล้วก็สองเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่า มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า สองเก้านะคะ อ่า จดได้แคปได้นะคะ เอาไปพิจารณาดูก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ